สวัสดีครับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคำ question word นะครับคำสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ การใช้คำว่า how ซึ่งแปลว่าอย่างไร ทีนี้เรามาดูนะครับว่า how เราใช้กันอย่างไรนะครับสำหรับคำว่า how นะครับเป็นตัวขึ้นต้นประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบเป็นการวิธีการอธิบาย เช่น How do you come to school? คุณมาโรงเรียนอย่างไร ดังนั้นนักเรียนจะต้องอธิบายว่าวิธีการของนักเรียนที่จะมาโรงเรียนนั้นนักเรียนมาอย่างไรคำตอบต้องเป็นวิธีการนะครับ I come to school by car นะครับก็คือนักเรียนมาโรงเรียนโดยอาศัยรถยนต์นะครับ หรือถ้านักเรียนโรงเรียนบ้านตะเหลวราชอุทิศที่อยู่แถวๆนี้อยู่ใกล้โรงเรียนนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะอบอกว่า I come to school by uh, bicycle นะครับก็คือมาโดยรถจักรยาน หรือนักเรียนถ้านักเรียนเดินมาโรงเรียนนักเรียนก็บอกว่า I come to school on foot หรือ I walk to school ก็ได้แล้วแต่นักเรียนนะครับ ก็เป็นวิธีการหนึ่งที่นักเรียนสามารถจะใช้มาโรงเรียนได้ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องของวิธีการทีนี้นะครับเราใช้ how ในการถามทุกสุขบ้างล่ะนะครับ ก็คือถามว่าเป็นอย่างไรนะครับ เป็นอย่างไรหมายถึงว่าสบายดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นการถามทุกสุขยกตัวอย่างเช่น how are you? How are you? ก็คือคุณสบายดีไหม ดังนั้นถ้านักเรียนสบายดีก็บอกว่า I'm fine ฉันสบายดีนะครับ อันนี้คือการใช้ how นะครับในฐานะที่ว่าเป็นการอธิบายและวิธีการและก็การถามทุกสุข แต่คำว่า how นะครับเรามีอีกหลายตัวนะครับนะครับ นอกจากนี้ที่เราได้กล่าวมาข้างหน้า how เฉยๆที่แปลว่าอย่างไร เรามี how อีกหลายคำเช่น how old นะครับ ใช้ในการถามอายุคำตอบเป็นอายุเช่น years old นักเรียนสังเกตเวลามีประโยคคำถามถามขึ้นต้นด้วยอย่างไร ถ้ามีคำตอบว่า years old ต้องถามด้วยคำว่า how old นั่นเองนะฮะ ต่อไป how long how long นะครับ ใช้ถามความยาวหรือความยาวนาน คำตอบที่ได้จะต้องเป็นความยาวนาน ซึ่งจะมีคำว่า for บวกจำนวน จำนวนปี จำนวนวัน หรือว่าอาจจะบอกว่าเป็นเซนติเมตรก็ได้ เช่นถามความยาวของอ่าฟุตบาท ความยาวของกระดานดำอะไรเงี้ย ดังนั้นตอบเป็นเซนติเมตรหรือเมตรอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไป how far นะครับ how far ใช้ถามความไกล คำตอบเป็นมาตราความยาวเป็นกิโลเมตรอะไรครับ เช่นถามว่าจากโรงเรียนกับบ้านเนี่ยกี่กิโลนะครับ อาจจะถ้านักเรียนก็ที่อยู่ใกล้โรงเรียนก็ประมาณ สามกิโล สองกิโลนะครับ ต่อไป how many นะครับ ใช้ถามจำนวนของคำนามที่นับได้ นามที่นับได้ก็คือคำนามที่ไม่ใช่ของเหลวนะครับ ไม่เป็นผง ดังนั้นคำนามที่นับได้เราสามารถในชีวิตประจำวันในภาษาไทย นักเรียนสามารถนับอะไรที่นักเรียนนับ หนึ่ง สอง สาม ได้ สิ่งนั้นแหละนะครับ เป็นคำนามที่นับได้คำตอบของ how many นะครับคำตอบจะเป็นจำนวนและจำนวนนั้นจะนำหน้าคำนามที่นับได้นะครับ เช่นปากกาเป็นนามที่นับได้ ดังนั้นปากกาสามด้ามเราก็สามารถเอาจำนวน สาม ไปใส่หน้าปากกา ดังนั้นเมื่อมี สาม เป็นพหูพจน์ปากกาจะต้องเติม s แต่ถ้ามี หนึ่ง นะครับ ไม่ต้องเติม s หรือ s เราสามารถใส่ article a ได้ จะได้รู้ว่า article a แปลว่า หนึ่ง นะครับ ต่อไปนะครับ how much how much ถ้าถามจำนวนของคำนามที่นับไม่ได้นะครับ แตกต่างจาก how many อ่านามที่นับไม่ได้ก็คืออะไรลูกนะครับคำนามที่นับไม่ได้ก็คือคำนามที่เป็นผง เป็นก้อนเล็กๆที่ไม่สามารถที่จะแยกออกจากกันได้ เป็นของเหลวนะครับ ดังนั้นคำนามที่นับไม่ได้เราจะต้องเอามาตวงวัดหรือชั่ง หรือใช้บรรจุคำนามใช้ภาชนะบรรจุนะครับ เช่น สอง กิโลกรัมเอามาชั่งนะครับ เป็น สอง กิโลกรัม สาม ขวดใส่ภาชนะคือขวด ห้า ถุงนะครับ เอามาตวงใส่ถุงเป็นต้นนะครับ อันนี้นะครับเป็นวิธีการใช้ของ how แล้วก็ how ทุกๆตัวนะครับ ยังไงก็ตามถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะครับนะครับ นักเรียนก็สามารถที่จะทบทวนโดยการเปิดวิดีโอนี้ซ้ำๆหลายๆครั้ง แล้วก็ทำแบบฝึกควบคู่ไปกันด้วยนะครับ วันนี้คุณครูก็ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ